นี่อย่างเท่อะทุกคนดูดิไอ้ยะทันไหมลูก Nahida หนูหนูเดินทันไหมลูก
Nope.
ก็ขาสั้นรอแป๊บนึงนะ
เออแต่ตอนนี้เมื่อไหร่จะถึงนะฮะ
เฮ้ยมาแล้ว
โว้ย
โห
เออพลังดังกล่าวล้วนเป็นของเทพ
ทวยเทพนะออกเสียงดีๆนะ
เดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้โห
เอาเอาผมตายคนแรกเลย
ไปที่ ชิล
นะฮะเมื่อกี้ไม่มีคนตายนะครับทุกคนทุกคนตาป่านะฮะ
เดี๋ยวเหรอ
Flashback.
เดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้โห
เอาเอาผมตายคนแรกเลย
ไปที่
End of flashback.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้งคุงด้วยนะครับผมและวันนี้ฮะสี่เทพจอมซ่ามาล่าบอส Scaramouche จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมในที่สุดนะฮะเราต้องขอ welcome นะครับกับ Nahida หรือว่าเทพไม้ของเรานั่นเองฮะซึ่งวันนี้ฮะคอนเทนต์ของเรานะครับก็คือการเอาสี่เทพเนี่ยไปตะลุยตีบอสนะครับซึ่งบอสครั้งนี้เรียกว่ายิ่งใหญ่มากครับกับบอส Scaramouche นั่นเองเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าพวกเราเนี่ยจะรอดหรือว่าจะร่วงนะครับผมแล้ววันนี้นะผมไม่ได้มาคนเดียวผมอยู่กับพี่ดนุจากช่องดนุสวัสดีพี่ดนุด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่านะฮะเรียกว่าเราไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะนี่เรียกว่ากลับมาอีกครั้งนะครับผมกับพี่ดนุของเรา
ใช่
แล้วก็อยู่กับถั่วแปด Family ทั้งสองคนฮะน้ำมอนจากช่องน้ำมอนน้องมอสจากช่องโอมอส Channel สวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวบอกก่อนว่าใครเป็นใครบ้างนะครับคนแรกเลยผมนะฮะเป็นทางด้านของเวนตีนะครับพี่ดนุครับเป็นทางด้านของจงลี่น้องมอสเป็นทางด้านของไรเดนแล้วก็น้ำมอนเป็นทางด้านของ Nahida นั่นเองนะครับผมอ่ะสัมภาษณ์กันหน่อยดีกว่าพี่ดนุฮะพี่ดนุคิดว่าวันนี้พี่ดนุจะสามารถแบกพวกเราไหวหรือเปล่ากับการเล่นจงลี่ของพี่
ใช้คำว่าเราเป็นโจลี่ซีศูนย์เราไม่แบกใครเราแบกตัวเราเอง
ได้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมไปดูที่คนต่อไปได้ข่าวว่าคนเนี้ยเออก็ไม่ได้อะไรอะนะ ซี สาม ไรเดนนะครับคิดว่าวันนี้มอสจะแบกพวกพี่ได้ไหม
เดี๋ยวสบายสบายครับ
ใช่ไหม ซี สาม ไง
สบายใช่เลย
เออปาดทีก็คือตัวหักแล้วอะละมุดอะนะฮะ
เดี๋ยว
อืม
ในภาพจริงๆถ้ามันไม่ได้อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เอา
อ่ะแล้วมากันที่คนถัดไปนะอุ๊ยคนนี้ได้ข่าวว่าเป็นลูกรักของเขาเขาอวยนักอวยหนาก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะอ่ะน้ำม่อนกับ Nahida ก็คือคุณได้รับบทบาทเป็นเทพคนล่าสุดด้วยนะณตอนนี้นะครับผมไม่ได้อะไรนะผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะ
อือหือเน้นซะด้วยนะไม่ได้คาดหวังแต่แบบเน้นซะด้วยนะก็จะทำให้ดีที่สุดครับวันนี้ครับ
ไม่เป็นไรส่วนเราเป็นเป็นส่วนเราเป็นเทพคนแรกเราชิวๆนะปล่อยให้พวกแบบเออคนอื่นๆเขาได้เป็นออกมาออกเรี่ยวออกแรงกันนะฮะเราแบบว่ากินเหล้านั่งดูอยู่ก็พอแล้วอุ๊ย <laughs> ลันเลยนะไรเดน วันนี้มารับลูกกลับบ้านเหรอครับ
ใช่นะครับมามาตีลูก เออตีตีแล้วก็ลากกลับบ้าน
ลูกไม่ยอมกลับบ้านเนี่ยคุณน่ะพาลูกมาทัวร์ซูเมรุแล้วก็ทำให้ซูเมรุปั่นปั่นป่วนอ่ะเออนะฮะโอเค อ่ะก็เป็นการไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ let's go นี่อย่างเท่ทุกคนดูดิ ไอ้ยะ ไอ้ยะทันไหมลูก Nahida หนูหนูเดินทันไหมลูก
Nope.
ขาสั้นรอแป๊บนึงนะ
เออแต่ตอนนี้เมื่อไหร่จะถึงนะฮะ
เฮ้ยมาแล้ว
โว้ย
โห
เออพลังดังกล่าวล้วนเป็นของเทพ
ทวยเทพนะออกเสียงดีๆนะ เราเอาตัวรอดแล้ว
เดี๋ยวดิปูอย่าทำแบบนั้นปู
เดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้โหมีไฟด้วย
เอาเอา ผมตายคนแรกเลย
โอเคเรียบร้อยโอเค
โอ้โหเรียบร้อย ชิล
นะฮะเมื่อกี้ไม่มีคนตายนะครับทุกคนทุกคนตาฝาดนะฮะ
เดี๋ยว
Flashback.
เดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้โหมีไฟด้วย
เอาเอาผมตายคนแรกเลย
End of flashback.
เดี๋ยว
ใช่เหรอ
ภายใต้ใบไม้ทั้งเจ็ดมีเพียงฉันเท่านั้นที่อยู่รอดเอออินมากเลยนะผมเนี่ย โอ้โหแล้วคือเพลงแบบอลังการงานสร้างนะ
โอ้โอ้โหตีไม่ได้นะอยู่ไกลมากนะ
โว้ยโว้ยโว้ย
โอ้โหเจ็บ
อืมเก็บก่อนจ้าเก็บก่อนจ้าอะไรไม่รู้นะจ๊ะเก็บไปก่อนนะฮะ เออนั่นแหละจัดการมันลูกละมุดสู้มันลูก Nahida ไม่นะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนายดาไปแล้ว
ไอ้ดาวเรียบร้อย
ฮะไอ้ดาบไปแล้วใครจะตีเกาะ
ตัวแบกแล้วไปแล้ว
ขอเล้งหน่อยขอเล้งหน่อยปิ้วไปเลยลูกว้าวเอ้ยโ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 อ้ยเอาเลยครับเอาเลยครับทุกคนสู้ๆระวังระวังระวังจะตุยระวังจะตุย
เมื่อกี้ก็โดนช็อตเดียวแล้วคือล่วงเลยนะ
ยิงมันลูกชอบไอ้ตัวเนี้ยตัวกระจุกกระจุกลุก <laughs> คืออะไรวะ นี่เอาไปเลยเอาโอ้ยโอ้ยเอาผมคิดผมคิด
แล้ว แล้วใครจะตีโล่ไฟฟ้าแล้วใครจะตีโล่ไฟฟ้า
แล้วทำไง
เอาแล้วจงรีกับไรเด่นฮะสู้ๆนะ
เลยได้ตีไม่เข้าอยู่แล้ว
ตีไม่ได้ไฟฟ้าเหมือนกัน
ไฟฟ้า
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรอะ เซซุนะ โชมิสึจะมาแล้ว
แย่แล้ว
จะมาแล้วสักคนต้องตุยมันพุ่มลงแล้วไป
ใครเอ่ย
ใครคิด ไลเดนเรียบร้อย
เรียบร้อยไม่มีโล่
ทำอะไรได้เหรอ
เออ
มีโล่ยัง
เฮ้ยเฮ้ยแรงอยู่นี่ไงปู่สู้ๆครับ
เฮ้ยนี่แรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่
ไงมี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 ตัวบินแรงอยู่
ปู่ คุณคือเทพที่อยู่นานที่สุดนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าให้เสียความหวังกับพวกเรานะฮะ
แรงอยู่แรงอยู่
ก็คือนานมากนะฮะวันนี้ตีห้าก็ไม่จบนะฮะ
The next morning.
เฮ้ยแต่แต่ อุ้ยอันนี้ท่าอะไรโอ้ อะไรอะพี่ดนุสู้ๆฮะ แต่เพลงยอมรับเลยว่ามันจริง อุ้ยอุ้ยจะตายแล้วว่ะ อุ้ยจะตายแล้วว่ะ กุนปุยนะ ยังไงอีกนิดเดียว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 พี่
นิดเดียว แปดสี่แปดสี่
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเท่านั้น อีกนิดเดียวเออ
เออ เรียบร้อย
เฮ้ย
มันจบแบบนี้มันก็ไม่ได้ป้าปู่เขามีซีนคนเดียวอ่ะพวกเราไม่ยอมหรอกนะอะไรนะ
นั่นน่ะสิ
อะไรอ้าวเฮ้ยแล้วทำไมเลี้ยงบนหัวเฮ้ยเราไปต่อกันอย่างนี้
เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
<laughs>
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมต่อกันอย่างนั้นนะน้อง Nahida ล่าสุดเหยียบหัวสองเทพไปแล้วนะฮะก็กำลังจะบอกว่าจงลี่เธอจะมีซีนคนเดียวไม่ได้เราขออีกรอบดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไม่มีสิทธิ์อีกรอบ
ใช่ใช่โอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งกันดีกว่าฮะ อ่ะทุกคนฮะเมื่อกี้รู้สึกว่าปู่จงเขามีซีนอ่ะสามเทพเราไม่ยอมหรอกโดยเฉพาะผมนะฮะเพราะฉะนั้นเราขอสู้กันอีกรอบมาทุกคนไป เปิดดิประตูเปิดเปิดเปิด แก
ทุกคนสู้ๆนะ
มันก็แค่เด็กน้อย
เราจะเอาตัวรอด
เอาแล้วเอ้ย อ่าฉันรู้แล้วว่าฉันจะรอดยังไงอะนะนี่ไงล่ะสู้ๆนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ได้แบบนี้ก็ได้เหรอ
ขอขึ้นไปด้วย
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยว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 อุ้ยเดี๋ยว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 
สู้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  สู้ว้าพายุพายุพายุมาหลบพายุก่อนหลบพายุก่อนโอเค โอเค
เดี๋ยวมีแต่คนหลบไม่มีคนตีเลย
เอ้ย
แล้วสีไม่มีคนตีเลย
ใช่ไรเดนไรเดนตีสามตีดิโอ้ยพ่นไฟมาเป็น
ไม่ได้นะ
เปียตีเลย
อะไรก่อน
อีกอีกอีกคนนึงกดไฟฟ้าตรงนี้
แล้วสั่นแล้ว
อุ้ยมันจะทำอะไรอ่ะไม่รู้ละอันติเลยละกัน
อะไรอะไรอะไร
ยิงมันลูกยิงมันลูกกินอาหารก่อนไม่นะเวนตีอิ่มแล้วด้วยโอ้ยรีบอิ่มอ่ะเวนตี สู้มันลูกสู้มันสู้มันทุกคนสู้เลยครับ ผมมีกำลังใจให้สู้ๆฮะ
โอ้โหทุกคนสู้นะครับ
สู้ๆฮะ ไม่ยิงอยู่ทำ skill อยู่ไงนี่ เฮ้ยรอบนี้ไม่ตายแล้ว
เฮ้ยมันจะตายแล้ว
เออ อุ้ย
บังอาจหยามเทพเจ้าเออทำไมอ่ะก็อยากหยามอ่ะ มีเอ้ยทรงดีนะรอบเนี้ยอุ้ยเอาแล้วครับผมเจ้าของเราอีกแล้ว
มาแล้ว
สู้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 
หลบดีๆแล้วกัน
สู้สู้
สู้ๆนะ
กินอาหารก่อนว้า
อุ้ยอะไรอ่ะ
ระวัง ระวังอันติไม่รู้แล้วอันติไว้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะไปแล้วจ้า
อุ้ยน่ากลัวมากคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
วาย อุ้ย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 
อุ้ยน่ากลัวมาก
อุ้ยอุ้ยผมเก็บก่อนแล้วจ้าอ้าวจงลี่
เก็บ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 
สู้ๆทุกคนทุกคนต้องเหน็บหนีเนาะ
เนี่ยทำทำลายปืนอันเนี้ยแล้วมันจะได้ผลึก
อ๋อได้ฮะทำลายใช่ไหมฮะ อ่า
กดกดกดเลยกดเลยกดเลย
คือ damage คือไม่มีเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ย
จะตายจะตายจะตาย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
น้องน้องกินอิ่มแล้วอ่ะ
ยิงมันไปยิงมันอ้าว
อ่ะยิงไม่ยิงไม่
ยิงไม่โดน
ยิงไม่โดน
ยิงไม่โดน มันหลบได้
แกบังอาจหลบเหรอเจ้านี่โอ๊ยมันไม่อยู่กับที่เลยเว้ย ทุกคนมันสู้ยากมากอ่ะไอตัวเนี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอืมนั่นแหละยิงไปจ้าเออ เออ เฮ้ยเฮ้ยนาฮิ
พี่ชาย
Nahida จะตายหรือเปล่านะ Nahida อย่าตาย
อย่าอย่าตายนะอย่าตาย
อย่าตายนะเธอ
น้อง
ความ
น้อง
อย่า
หวังของ
ไม่หาอีกแล้ว
ตายนะ ไม่งั้น
ความหวัง
น้องไม่หาอีกแล้ว
ซ้ำรอยแน่นอน
ความหวังของทีมนะ
น้องพยายามเอาชีวิตรอดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมันในนี่แล้วมันในนี่แล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้ว
ก็แตกแล้ว
เออมาแล้ว
ตอนนี้แหละ
ตอนนี้แหละ Nahida หนูจะมีซีนแล้วลูกเอ้ยเอาเลยลูก
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ระวังโดนต้นตียิงตายนะ
ถ้าตีจะเอาอันลอยอ่ะ
เออนี่ไงนี่ไงได้อยู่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  ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่นะ
โอเค อีกอันนึง กูอยากพี่พี่ลุง
ได้อยู่เลย
อันบนอันบน
ลุงตรงนี้โอเค
อ่า เร็ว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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
แล้ว
อีกนิดเดียว
กลางกลาง
ก็ยิงใส่
เอ
กลาง
อ
โอเค
ยิงใส่มัน
อืมเออ
นี่ไง อ้าว อุ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไงลอยขึ้นไปได้แล้ว
อ๋อขึ้นได้ในเราใช่ไหมไปบังอาจนะอ้าวแล้วทำไมผมไปไม่ได้เดี๋ยวเฮ้ยเอาเรื่องมาเราสู้แบบนี้ได้ด้วยอ่ะกอบจัดเลยสิครับมาบังอาจนะหลายทีแล้วนะทำบ้านเมืองปั่นป่วนเนี่ยฮะ แม่ไม่รักเหรอฮะทำไมต้องทำอย่างนี้ฮะละมุดไม่ดีเลยนะลูกนะเออ
เรียบร้อย
เฮ้ยจริงๆจริงๆตาแรกคือเราแบบว่าเอ้ยกลัวมันจบเร็วไงกลัวคลิปมันนานเลยเออลองยอมตายสักเทคนึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเออนะฮะจริงๆให้จงลี่เขามีซีเหรอมันก็อาจจะใช่นะแต่ว่าสิ่งที่แท้จริงก็คือตรงนี้นะคะโอเคครับทุกคนเป็นไงกันบ้างครับกับสี่เทพนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าแบบ นะ easy easy นะฮะโอ้โห Nahida กลัวไม่มีซีนเหรอลูกบังหน้าพี่เต็มๆนะฮะแต่ไรเดนน่าจะไม่มีซีนสุดแล้วนะฮะตอนตอนนี้นะฮะ <laughs> เป็นไงบ้างฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคราวหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกอย่าลืมติดตามชมกันด้วยล่ะวันนี้พวกเราทั้งสี่คนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วนะบ๊ายบา
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
ย ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับคลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้